วันนี้กูพาเพื่อน
มาไหว้พระขอพรที่วัดมังกรเยาวราชที่เต้นอยู่นั่นไม่ใช่อะไรนะดีใจได้กินของอร่อย
นี่คือร้านแกงกะหรี่เจ๊กปุย
ร้านข้าวแกงที่อยู่คู่เยาวราชมากว่า 70 ปี หรือใครบอกใคร
ขนานนามว่าร้านข้าวแกงเก้าอี้ดนตรี
ด้วยความที่ร้านจะต้องต่อแถวคิวยาว
ไม่มีโต๊ะให้นั่ง
กูทำได้แค่เลือกข้าวแกงแล้วไปหาเก้าอี้แดงมันนั่ง
ใครไปใครมาสวัสดีเฮียเขาก่อนด้วย
เนี่ยสวัสดีครับ มึงดูของนะ แล้วท่องไว้ในใจว่าอยากแดกอะไร อย่าช้าคนหิวรออีกเยอะ ของเด็ดของดีที่นี่ก็ต้องเป็นกะหรี่เนื้อที่ต้มแบบสูตรจีนน้ำข้นครัก
เจ๊ครับขอน้ำท่วมๆ
เมนูนี้ต้องแดกคู่กับกุนเชียง
แล้วเลือกใส่พริกเป็นเครื่องเคียง
แล้วเอามาคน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 
ให้เข้ากัน
กูบอกเลยว่ามึงต้องเป่ากันแดกรสชาติสูตรแกงกะหรี่ที่นี่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครทำเหมือน
แดก และ อยากกินคำใหญ่แต่ทำไม่ได้
เพราะสูตรลับของที่นี่คือการอุ่นให้ร้อนตลอดเวลาและเอาเข้าปะอบ
Very good
จานแรกไม่หนำจานต่อไปต้องจัดมา
ใจ
เขียวหวานไก่
พะโล้เชียง
จานนี้ราคา 68 บาท
ทุกเมนูเสิร์ฟร้อนลวกปากเหมือนเดิม
และ feel street food แดกอยู่ดีๆ ก็มีเวสป้าเบิ้ลเครื่องข้างๆแต่มันก็ไม่สามารถกลบความอร่อยของจานนี้ไปได้ไม่หนำใจซื้อกลับบ้าน
แต่มัน ทำ
50 บาท
วันนี้นัดเพื่อนไปกินข้าวแกง
ข้าวแกงกินไม่หมด แต่รู้เรื่องชาวบ้านหมด